หนูน่าจะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะเรามาอยู่กันในเกม Infest พามาหัวร้อนกัน เออ อัดแล้วอัดอีก
เฮียชอบเกิด85
เก็บไปห้า
หัวร้อนเกมมิ่ง
หัวร้อนเกมมิ่งภูมิใจนำเสนอ
หลอยตูดฮะ
รอบนี้จัดของสักหน่อยแล้วกัน ไอ้บ้าอยู่มานานแล้ว
ตายหนึ่ง
อู้ยเกือบหยิบไฟพิษ มาเอาของลงสักหน่อยแล้วกัน ไอ้
ตายสอง
เชจอด เย็ดจอดมาแล้ว
ในบ้านพี่ในบ้านหนึ่งตัวในบ้านหนึ่งตัว
บ้านไหนบ้านหนึ่งหรือบ้านสอง
บ้านหนึ่งพี่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
บ้านหนึ่งหนึ่งตัว
ภูเขาพี่บนภูเขาหนึ่งตัวบนภูเขาบนภูเขา
สอง โอ้ไอ้กูเกิด85พอดีเอ้าไอ้อยู่ไหนอะอ๋อข้ามฝั่งแล้วเหรอ
นี่ข้ามฝั่งแล้วพี่ไปมาเอาไหม
กำลังข้ามไปกำลังข้ามไปสักครู่ นี่ไงคนภูเขาสองตัวเสื้อแดงเอาปะ
เข้ามาได้เลยพี่ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันกันปล่อยมันก่อนเราต้องเก็บของแถวนี้ก่อน
เอาไอ้ไปไม่เคลียร์เลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้โดนเหรอ บ้านหนึ่งนี่หว่า
ใช่
เออกูโดนตรงไหนยิงเนี่ยเข้าเนื้อด้วยเนี่ย เอ๊ะไอ้มาอยู่ไหนอ่ะโอ้ย เยอะอยู่นี่ เอ้ยไอ้อยู่มุมนี้เราโดนแล้วเนี่ย เดี๋ยวโอ้มันสอยมาว่ะ ใครเกิดหินน่ะ
ผมมั้งพี่ผมมั้งผมมั้ง
ไอ้นอนยิงเหรอไอ้บ้าลบลบไปเพิ่งยิงเพิ่งยิงไอ้โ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 ห
เข้าใจไหมว่า
อ๋อไอ้ หลังมา เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหลังก็โดนหลอยอยู่ โดนแล้วฮันนี่ฮันนี่
โอ้ตายเฮีย
โอ้ยเฮียฝั่งนู้นก็มาว่ะ กี่ตัววะเนี่ย ไอ้เฮียไก่เยอะไอ้สัสลงนี้ลงนี้ แม่เย็ดโอ้โหเมื่อกี้ของไม่ทันได้ใช้อะไรเลย เอา SVD ไปเปาะมันดีไหมไอ้ ครบได้ไหม
ได้พี่ แต่พี่ต้องเกิดบนเขานะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่โดนลูดนะ
เออปืนธรรมดาแล้วกัน
ถ้ามีคนนึงอ่ะได้เลยสบาย
เล่นไม่ได้หรอกเหี้ย
โอ้ยป้า
โอ้ใจเย็นดิ
เย็นเหี้ยกี่ชั่วโมงเลยสัส
อ๋อทิ้งไว้อยู่
อ้าวกูยิงเป็น10แล้วเนี่ย
24 ชั่วโมงเองป๋าวันเดียวเอง
ยินลูก ใครมีอีกวะไอดีอ่ะ เดี๋ยวนึกก่อน
ขอดิมี่มาดิ
ไอแบม
อีแบมไปขอมาดิ อีแบมตัวเล่นได้อะ
โทรหาแม่งก่อน
ไอ้มาลงแล้วไอ้อยู่ไหนเนี่ย
พี่คิดว่าหนูไม่ลองเหรอ
เห็นแล้วอยู่ฝั่งเดียวกันเลย
C Max หนูเก็บ C Max ได้อย่างเยอะ
โอ้ยต้นไม้เรามันช็อปใหญ่เลย ไอ้ยิงดิ ต้นไม้เราอะโอ้โหสามตัวมึงช่วยกันช็อปอยู่นะ โอ้โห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 โอ้ไอ้มึงห้าวจังวะมึงยืนบวกงั้นเลยเหรอ ยิงตัวข้ามอยู่ยิงตัวข้ามอยู่ หลบหลังมันก็มาแล้วไม่รู้ตายเปล่า ตาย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  เหลือ38นัดแล้วเนี่ย
เหลือ5 นัด
โอ้โหซึ้งใจเหลือเกิน
พี่ตอนนี้ผมลองลงตัวเปล่าดูนะพี่
ลองลงตัวเปล่ามันจะช่วยอะไรได้วะ
ลองดูพี่ลองดู
ไอชิบหาย
ได้อย่างโอ้ยพี่ไบร์ทปืนเต็ม
แล้วมันลงไหนมันลงตัวเปล่าไปลงลานโล่งไปเก็บปืนไหนอะ ตอบกูดิ
มันแลนเกิดมาตรงนี้พอดีเป๊ะเลย
จะไหนวะไอ้บ้านหนึ่งเหรอ
มาเคสเดิมเลยพี่ไอ้ลืมรหัส
บอกให้แม่งคิดให้ได้ดี
มันบอกมันก็จะเล่นมันก็ลืมเหมือนกัน
โลไหนยิงไง
โดนข้างหน้า
ฮะไอ้ใส่เกาะนี้มาหรือมันใส่มา
เปล่ามาใส่มา เขาบอกแล้วหนูเก่ง
ข้างหน้าไหนวะ
ไปพี่ไอเอาซีแม็กไปก่อน
ดูดแม่งเลยกูเนียนนะดูดไอ้สัตว์ดูด
มึงทำอะไรเก็บของ
ชึบ มืดเลยกู โอ้โหไม่ตาย โอ้โหไอ้ไหนมุมไอ้สัตว์ตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายหนูไม่ตาย
อีจอกไอ้สัตว์ไอ้ตัวหลังไม่ยิงแม่งหลายนัดแม่งไม่ตาย
หนูเก่งหนูบอกแล้ว
เดี๋ยวกูกลับไปแล้วตายนี่เกิดไหนหินดิใช่ป่ะ หินเนี่ยไอ้ตายตรงนั้นน่ะ
ฮัลโหล
ต้นที่3น่าจะหินว่ะDX กูไปทีละ3ทีละ3มา แล้วคุณตูด
ต้นไม้หน้าไอ้มี
พ่องตายมาเกิดถนนแดงอีดอก กูเจอแล้วไอ ไมบนเขาไอ้
ใช่ใช่เดี๋ยวหนูรอเก็บตัวที่มันข้ามมาก่อนแป๊บนึงหูเชี่ยเกิดเต็มเลย
ข้างหน้ากูน่าจะมีตัวหนึ่งว่ะ
ตาย ตายหมด
ตายหนึ่ง อีวิต้าแตกหนึ่ง เฮ้ยยังอุตส่าห์มีเกิดอีกไอ้สัส
ตายหมด ไอพี่ไบร์ทมันลุมหนูเป็น10แล้วเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นหนูเอ้ย
โอ้ยเฮีย send report โอ้ my god
จดหมายส่งเหรอจดหมายรักเหรอ
รถ
อีดอกจดหมายรักเลยค่ะ
จดหมายรัก
Love letter แล้วตัวนั้นมันไปเกิดไหนวะน่ะ
ตัวหลุดยัง หลุดยัง
ยังนี่ยังเห็นอยู่ตรงต้นไม้อยู่อะลาก่อนนะ จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ลาก่อน
พี่ไม่หลุดว่ะ
ไม่หลุดเหรอ set report แล้วเดินเล่นได้อีกเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยคันนี้อยู่ไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้ว คันนี้ตาย โอ้พี่ไม้เก็บเป็น10แล้วลงมายัง
ลงมาแล้วกูกำลังเดินไปหามึงอยู่อีดอกเดี๋ยวดิ ไหนวะ เมื่อกี้มีตัวเกิดถนนแดงไปไหนแล้ววะ เนี่ยกูมาแล้วไอ้กูไม่เห็นศัตรูมันอยู่ตรงไหนบ้างกูเลือกยิงไม่ถูก
เดี๋ยวใจเย็น
เนี่ยตอนนี้ก็อยู่บนเขาแล้วโอ้เห็นไหม
อยู่ในบ้านก่อนบ้านแดง
ตายเอ้าอีดอกไอ้ลาดกูไอ้สัตว์
ตาย
ยิงไปนัดเดียวแม่งตายเลยเฮีย
<laughs> ช่วยยิง
ไหนตรงไหนให้กูช่วยยิงอ่ะ
ของดิไปเก็บของกันดิเออไม่ต้องเก็บ อุ้ยหลังมา
เออ ไอ้ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว นี่ช้าไม่นานเดี๋ยวกลับมาใหม่
เร็วเร็วเร็วกูโดน บนภูเขาตุยตูดแล้วเนี่ย
<laughs> หูเมื่อกี้แม่งมาอย่างเยอะไอ้แม่งนอนต้องนอนยิงอ่ะ
แล้วหลังอยู่ไหนอ่ะกูเห็นมึงตายแล้วมันไม่เห็นมาเก็บของเลยมันยิงไกลมาเหรอ
ใช่พี่
มันยิงโอ้ยไม่ใช่ไอ้ดอกอยู่ตรงตัวมึง
อยู่ไหนอะ อยู่ตรงตัวหนู
เออดูดของอยู่พอ
ไม่เข้าใจ
ก็ กูถามว่าเออมันยิงไกลมาเหรอไอ้บอกใช่พี่
ใช่
กูก็คิดว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกูก็เดินกะว่าจะไปต้นไม้ข้างล่างจะไปชาร์จไอ้ฝัดอยู่ตรงตัวมึง อยู่ตรงศพมึงไอ้ดอกมันยิงกูจากตรงนั้นน่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
กูก็คิดว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่แป๊บเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้แป๊บเดียว
โอ้
แป๊บเดียว
ไอ้
แป๊บเดียว
กูก็คิดว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้
มันข้ามมาตอนยิงมึงมันอยู่ตรงไหนไอ้
ยใจเย็นๆดิมันมา คือหนูอะช่วยพี่ไบร์ทยิงใช่ไหมพี่ไบร์ทบอกว่ามันมีตัวหนึ่งหนูก็หันหาพี่ไบร์ทพอทีเนี้ยหนูก็ตายหนูก็คิดว่ามันอยู่หลัง
กูลงแล้ว เนี่ยอยู่ตรงตัวมึงแหละ เรียบร้อยค่ะ
เสียงอะไรวะ
เอาละมาหัวร้อนเกมมิ่งภูมิใจนำเสนอ
บนเขาตายยังบนเขาตายยังยังใช่ไหมเดี๋ยวเก็บบนเขาให้ก่อน
ยัง เดี๋ยวกูเอาไอ้ตัวที่เก็บของมึงก่อนดอกหายไปเลยสัตว์
เออ ดิดแล้วมั้งไอ้เหี้ยของเยอะตรงนั้นอะ
น่าจะดิสว่ะ
ดิดปล่อยมันเถอะของนิดหน่อย
เรื่องมาตรงต้นไม้อีกตัวหนึ่งว่ะเออมันเก็บของอยู่ไอ้สัตว์ช็อปเพลินเลยนะมึง มึงเป็นเฟนทันเวสเกตยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย โดนใครยิงวะโดนไอ้ยิงเหรอ เดี๋ยวกูย้ำให้ตายยังยัง ตาย ดูบิตี้ ตายไปแล้ว ต้นไม้มีอีกตัวเมื่อกี้หินเกิดตัวหนึ่ง ยิงดิตรงต้นไม้
ยิงออกไปแล้ว ตาย-4
เออ
เก่งวะล่ะ
อีโด
หนูคนเดียวก็เหมือนมี3คนอะ แดงหนึ่งมีนะบ้านนี้เนี่ยข้างบ้านแดงอะ
โอ้ EX โอ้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 
ตรงไหนตรงไหน
โอ้โอ้บนหิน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 โอ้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 นี่มึงยิงอะไรของมึงเนี่ยไอ้ดอก มันยิงไม่โดนเลยสัส เดี๋ยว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 มึงไม่ถึงมึง
ตาย
ดีมากเลิศค่ะ โอ้กูเก็บ M4 มาทำไมเนี่ย ฝั่งนู่นเกิดฝั่งบ้านบ้านนอกเกิด อันไหนถอดแม็กถอดแม็กทิ้งปืน เฮ้ยเดี๋ยวว่าต้องเอาฟิกก่อนแล้วว่ะไอ้ข้างหลังมาว่ะ เดี๋ยวล็อกต้นหลังอยู่ เฮ้ยฮันนี่จากไหนอ่ะอ๋อฮันนี่มาช้าแล้วนี่ว่ะไอ้เดี๋ยวเอาฮันนี่ก่อน เจ็บอยู่เจ็บอยู่ กูไม่ได้เก็บ barricade มาแล้วเนี่ยชิบหายแล้ว จากไหนอีกวะ
โอ้ยเหี้ยหลังต้นไม้
โอ้ไม่ตาย โอ้ชาร์จเยอะว่ะ
เชี่ยไม่เอาอันนี้มายิง
โอ
ไอ้โป้ ถ้ามีมึงอะกูก็ว่าไอ้เหรอ
อย่างน้อยมันต้องสัก3 คน 4 คนเนี่ยกำลังดีแม่งเอ้ย เอาบอยู่ว่ะ
กำลังนึกอยู่พี่ กำลังนึกอยู่ว่ามีใครมั่งที่มีไอดี เออนึกออกแล้วเพื่อนกู
แป๊บแป๊บแป๊บพี่ไบร์ท
ต่อปะเนี่ยไอ้
ต่อดิเดี๋ยวเข้าน้ำแป๊บ
อันนี้อุดไว้ก่อน อ้า
มันอยู่อุดไว้ก่อน
โอ้พระเจ้า
ไปยืนแช่ตรงไหนดีอะป๋า
ตรงไหนก็ได้ในเซิร์ฟฟาร์มมึงคอยหาอาหารแดกไม่ให้มึงตายมึงจะตายแล้วมึงก็เกิดใหม่แล้วก็มายืนต่อก็ได้
เข้าไปยืนในพรีเมียมเดี๋ยวคนยิงไม่ค่อยมี
มันก็ถือโอกาสเดินฟาร์มไปเลยดิ ได้ไม่เสียเวลา
ถ้าเดินฟาร์มอยู่
หาตัวล็อกกี้อ่ะเอ้ยไปนอลาดอ่ะนอลาดอ่ะฟาร์มดี ไอ้กูอยู่ไหน ไอ้ บ้าเอ้ย พอจะมีใครมีฝีมือดีอยากติดตามกันไหม หาคนฝีมือดี
พี่มันขับรถมาพี่มันขับรถมา
โอ้ยชิบหายเอ้ยมีรถด้วย What the fuck
เออ
ไม่ไอไปเข้าห้องน้ำนานจังวะ ไอ้จ๋า ก๊อกรั่วหรือไงเนี่ย
กอกรั่ว
อีแปะเอาอีแปะไป
โอ้โห เกิดไหนวะเนี่ย ฟอร์ตี้พาย
มันลงออปติคอลไม่ได้มันลงสตองโฮได้ปะล่ะตัวมึงอะ
ตัวสตองโฮ สตองโฮก็น่าจะยังไม่ได้ว่ะ
เหรอ
24 ชั่วโมงเหมือนกันนี่ปะ เอ๊ะ สตองโฮรู้สึกจะ12มั้ง
ไอ้กูจะกลับไปทวงความแค้นไอ้กูไปไหนเนี่ย เฮ้ย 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 มายังวะ
ได้ P90 มาแล้ว เดินฟาร์ม
เฮ้ย ไอ้กูไปยาวเลยว่ะ เอาเป็นว่า คุณผู้ชมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวอัดคลิปใหม่เจอกันต่อใน part หน้านะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิป video นี้นะเจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย